วิธี เอ่อ วิธี
จำ
เชื่อมต่อกับ Higher Self นะคะ
ค่ะ
วิธีที่หนึ่งก็คือใช้คำถามไฟเขียวไฟแดงนะคะ อ่า ไฟเขียวก็แปลว่า yes ไฟแดงก็คือ no นะคะ อันนี้เป็นวิธีแบบเบสิกง่ายๆเลยที่เป็นการเริ่มต้นเลยที่เราจะเชื่อมต่อกับ Higher Self นะคะ โดยตั้งคำถามออกไป คำถามจะต้องเป็นคำถามปิดนะคะว่า สมมติว่า เออ ทางที่เราจะไปตอนเนี้ยมันเป็นยังไง เราจะไปหาเพื่อนคนนึงเนี่ยค่ะ ไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ย อ่า มันจะดีไหม ไฟเขียวก็คือดี ไฟแดงก็คือไม่ดี แล้วเราก็นั่งหลับตาสักพัก เราก็เห็น ถ้ามันเขียวแดงขึ้นมา ถ้ามันเขียวขึ้นมาก็แสดงว่าดี แต่ถ้ามันแดงเราก็ ก็ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนวิธีที่สองก็คือใช้ใจเชื่อมกับ Higher Self นะคะ โดยการตั้งคำถามออกไป ถ้าสิ่งไหนที่มันใช่นะคะ ขอให้ ขอ ถ้าสิ่งไหนที่มันใช่ เรา เราตกลงกับเขานะคะ ขอให้จิตใจเราเบิกบาน สว่างไสวแบบสบายสบาย แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ ใจมันจะกระวนกระวาย มันจะหายใจติดๆขัดๆนะคะ ส่วนวิธีที่ เอ่อ วิธีขยายภาพนี่เป็นวิธีที่หกนะคะ ในการเชื่อมเข้าไป ขยายภาพ อ่า เรานั่งดูภาพอะไรก็ได้ ภาพส้มตำ ภาพทะเล ภาพอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นการ เป็นการเปิดตาที่สามของเรา แล้วก็เปิดเซนส์ญาณอย่างรู้ เซนส์ห้า เซนส์หกของเราเนี่ยค่ะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อ่า ฟังอะไรเงี้ยเนาะ อืม การ อ่า แล้วก็การขยายภาพของเราอย่างเช่น สมมติว่ามันมีภาพ อ่า ภาพบ้าน ภาพวิวอย่างเงี้ยค่ะ เอา เอารูปบ้าน รูปวิวมา ก็จะมีสมมติว่ามีวิวภูเขาใช่ไหมคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ข้างบน สายลมพัด แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบเป็นน้ำทะเลหรือเป็นทุ่งนาเป็นอะไรก็ได้เงี้ยค่ะ พี่ก็นั่งมอง มองเสร็จแล้วพี่ก็ลองหลับตานะคะ หลับตานึกจินตนาการเห็นภาพนั้น แล้วก็ส่องลงไป ค่อยๆขยายภาพนะคะ เราอาจจะมองภาพจากเบื้องบนขึ้นก่อน ภาพข้างบน ภาพพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราก็จะส่องภาพเข้าไปดู ขยายภาพซิ ท่านพ่อพระอาทิตย์ส่งยิ้มให้เราไหม ท่านส่องแสงอะไร ท่านมีเมสเสจบอกกับเราไหม อ่า ท่านพูดอะไรให้เราฟังไหมคะ อะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็ตาเราเห็นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็สัมผัส อ่า ท่านลองส่องแสงมาซิ ส่องแสงมันรู้สึกร้อนๆ อุ่นๆไหม สัมผัสใช่ไหมคะ หูฟัง หูฟังว่าฟังซิว่าเขาพูดอะไร ใช่ไหมคะ อ่า รสประสาทสัมผัส สมมติว่า อ่า เราก็เลื่อนฉากลงมาข้างล่าง อ่า เลื่อนฉากลงมาข้างล่าง เราอาจจะเห็น อ่า สมมติว่ามันมีต้น ต้นผลไม้อยู่ต้นหนึ่งเนี่ย หรือว่าดื่มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ ลองอะค่ะ ลองจินตนาการให้เราไปเด็ดผลไม้นั่นน่ะมากัดกิน มาชิมดู แล้วรู้สึกยังไง รู้สึกถึงความหอมหวานไหม อาจจะมีคนยื่นแก้วน้ำให้เราชิม น้ำรู้สึกเป็นยังไง หวานไหม สดชื่นไหม เปรี้ยวไหม ฝาดไหม ขมไหม อันนี้คือเปิดประสาทรับรสนะคะ เราก็จะได้หมดเลย ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วพอเราขยายภาพเสร็จแล้วเราก็ลืมตาขึ้นมา อ่ะ พักสายตาสักครู่ อ่ะ พักเสร็จแล้วก็จ้องมองไปที่ภาพอีก ไปดูซิว่า อ่า ไปดูซิว่าภาพเนี้ยมันเล่นกับเราไหม อ่า แม่น้ำมันเป็นยังไง มันกับน้ำเนี่ยมันกระเพื่อมไหม มันไหลไปยังไง มองลึกลงไป อ่า มองลึกใต้น้ำลงไป มีปลาไหม มีปูไหม มีเต่าไหม อะไรเงี้ยค่ะ เล่นกับมันไปนะคะ ทำ วิธีทำขยายภาพแบบเนี้ย เราจะได้ เราจะได้ประสาทสัมผัสทุกสัดส่วนเลยอะค่ะ ต่อไปเป็น อ่า วิธีที่สี่นะคะ วิธีนี้เป็นวิธีปักธงกับ Higher Self ที่เราเห็นบ่อยๆเลย เห็นท่านนั้นท่านนี้อย่างเช่น เห็นพระพิฆเนศ อ่า Higher Self เป็นพระพิฆเนศก็ได้นะคะ เป็น อ่า พระศิวะก็ได้ หรือว่าเป็นซอส เป็นท่านสนันดาพระเยซู พระแม่กวนอิมอะไรได้หมดเลย เพราะว่า Higher Self ก็คือตัวในของเรานั่นแหละ แต่เป็น part ที่สูงกว่า เป็น part ที่ดีกว่า ที่เขาสำเร็จเขาบรรลุไปแล้ว แล้วเขาก็กลับมาสั่งสอนเรา ทีนี้เรานึกไม่ออกเราก็ปักธงไปเลยว่า โอเค ฉันเคยเห็น Higher Self ฉันเป็นพระศิวะ เราปักธงก็คือนึกถึงท่านไว้ในใจ อ่า ตอนนี้ฉันจะเชื่อมต่อกับท่าน อ่า ท่าน Higher Self ของเรานะ นึกเชื่อมต่อแล้วก็พูดคุยกับท่านได้เลยนะคะ โดยการที่ แต่ถ้ายังไม่เห็นก็ให้เอารูปท่านมาดูนะคะ เอารูป รูปถ่ายรูปอะไรก็ได้เนี่ยค่ะ เอามานั่งดู นั่งดูเสร็จก็นึกถึงท่านแล้วก็ปักธงไว้ในใจแล้วก็เชื่อมต่อพูดคุยได้เลยนะคะ พอจะจำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จด
ต่อ
ค่ะ จดไว้
หลาย หลาย เอา เอาให้หมด เอาให้หมดเลยทีเดียวเลยไหม หรือว่าเอาทีละวิก ทีละวิก เอ่อ ต่อไปวิธีที่ วิธีสุดท้ายก็คือเอา High- Higher Self มาวางไว้ที่หน้าผากตาที่สาม แล้วก็นั่งหลับตา นั่งหลับตา แล้วก็เชื่อมต่อจินตนาการ ให้เอาท่านมาแตะที่หน้าผากตาที่สามนะคะ ตาที่สาม แล้วก็ถามตอบ ถามตอบได้เลยนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือ อ่า เป็นวิธีที่เราทำยังไงก็เชื่อมไม่ได้ ทำยังไงก็เชื่อมไม่ได้ ทีนี้มันจะเป็นวิธีการที่หลอกสมองเราให้นิ่ง ให้นิ่ง ให้สงบเต็มที่ก่อน ก็คือให้ลองจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยค่ะ เราจะหลอกสมองเราแล้ว หลอก monkey mind ของเราแล้ว เราจะทำให้นิ่งที่สุดเนี่ยก็คือให้ลองจินตนาการว่ากำลังเดินลงบันไดนะคะ เดินลงบันไดมาสักเก้าขั้นอ่ะถ้าช้าไปกว่านั้นสักสิบเอ็ดขั้นอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้ววิธีเนี้ยมันจะเป็นการที่แบบว่า อ่าเราจะโฟกัสอยู่ที่จุดจุดเดียวก็คือเราจะก้าวขาไปลงบันไดทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแล้วเราก็นับในขณะที่เรานับอะค่ะจิตของเราก็จะอยู่ที่ก้าวขาที่ลงบันไดนี่แหละ อ่าค่อยๆนับไปอ่าก้าวที่หนึ่งอ่าก้าวขาขวาลงไปอ่าขั้นที่สอง อ่ากำลังก้าวเดินลงบันไดมาขั้นที่สามที่สี่ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปดที่เก้าอ่าในเมื่อเราเดินบันไดมาครบเก้าขั้นแล้ว พอมันถึงพื้นแล้วใช่ไหมคะเท้าแตะพื้นแล้วเสร็จแล้วเดินก้าวไปอีกสามก้าวอ่ะหนึ่งสองสามแล้วก็จินตนาการว่ามันมีประตูอยู่ข้างหน้าเรา เราก็เปิดประตูเข้าไปคำว่าประตูเราก็รู้แล้วประตูเป็นแบบไหนบานสี่เหลี่ยมบานโค้งบานมนอะไรก็แล้วแต่ในจินตนาการที่เราเห็นนะคะ ให้เราจินตนาการว่าเรากำลังเอามือบิดลูกบิดเนี่ยค่ะเปิดประตูเข้าไปแอดเข้าไป แล้วก็เดินเข้าไปนี่เห็นไหมยังไม่ได้ทำอะไรแค่นึกถึงเนี่ยท่านก็รออยู่ตรงกลางละ เราก็แบบจินตนาการว่ามีท่าน Higher Self อะค่ะมานั่งรออยู่เราอยู่ตรงกลางห้องนั้นแล้ว ใช่ไหมคะเราก็เดินไปพูดคุยกับท่าน แล้วก็ถามคำถามได้เลย ถามตอบถามตอบเราอยากรู้เรื่องอะไรถามไปตอบไป อะไรเงี้ย อันนี้ก็ใช้ได้นะคะถามเลย เนี่ยมันพอเราว่างเรานิ่งได้ที่อะค่ะเราก็ถามตอบถามตอบกับท่านได้เลย หรือว่าเราอาจจะ อ่ายังไม่ได้ชัดเจนอะไรก็บอกให้ท่านว่าเออ ส่งภาพส่งทรายอาจจะเป็นขนนกอาจจะเป็นเห็นรูปหัวใจเห็นมอเตอร์ไซค์สีที่มันแบบว่าแปลกๆสีทองสีน้ำเงินอะไรเงี้ยเขาเขาจะส่งเขาจะจัดสรรให้เราเองแล้วก็ในชีวิตประจำวันเราต้องเล่นกับเขาพูดคุยกับเขาทุกวันทำวิธีไหนก็ได้เนี่ยค่ะห้าหก ห้าหกวิธีที่ให้ไปเนี่ยค่ะต้องพูดคุยต้องเชื่อมต่อกับเขาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เล่นกับเขาเหมือนที่พี่ๆเล่นนะคะ ที่แบบว่าอย่างพี่นาวาก็บอกว่าเออวันนี้ขอให้ขายดีๆนะถ้าขายดีๆอ่ะวันนี้ขอให้มีลูกค้ามาซื้อสักสามร้อยบาทในออเดอร์เดียวอย่างเงี้ยค่ะ อ่าถ้าท่านอยู่กับหนูขอให้มาอย่างงี้ก็เจอเลยอย่างเงี้ยหรือบางทีอย่างแม่วินที่บอกว่าเห็นมีรถสี อะไรนะสีแดงสีเขียวสีอะไรที่รถมันที่มันไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดอะค่ะบอกว่าถ้าท่าน Higher Self อยู่กับหนูขอให้หนูเห็นเลข อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าเก้าอะไรก็ได้ ตามแต่ที่เราจะตกลงกับเขาอะค่ะเดี๋ยวเขาจะเสกสรรให้เราเอง หรือว่าอาจจะเห็นรถ สมมติว่าในท้องตลาดรถอะไรที่มันไม่ค่อยเห็นน่ะ สีอะไรอะ สีอะไรคะสีทองไหมที่มันไม่ค่อยเห็นใน อ่า ใครเคยเล่นบอกหน่อย รถอะไรที่มันไม่ค่อยมีในท้องตลาด สีเขียวใบตอง
สี เหลือง สีเหลืองพี่ไม่ค่อยเห็นวันนั้น วันนั้นพี่ขอเห็นก็ได้เห็นเลยใช่
อา นั่น ไหม ใช่ไหมคะ?
อืม ใช่ค่ะ สีเหลือง
สีเหลือง สีเหลือง มื้อนี้ก็ดินสีเหลือง โอ๊ย หัวสนัดเลย
นั่น ไหม เขา เขาจะจัดให้เราเองนะคะ
โอ้ เพราะว่าบ่เคย บ่เคยเห็นสีเหลืองกายมา โอ๊ย จั่งใดจั่งว่ามาโคโลเลย จนยิ้มเลย โอ๊ย
สุดยอด
มาบ่แล้วอีกเดะ รถตู้มาบ่แล้ว
ใช่
ตู้น้อยน้อยหั้นนะ จักมาแต่ไส
ค่ะ
แล่นอวยปั๊บมาบ่แล้วอีก มีสีเหลืองรถมอเตอร์ไซค์มานำก้นอีก โอ๊ย จักแม่นคักเนาะว่า <chuckles> หัวเลย
นั่นแหละ เขาจะจัดสรรให้เราเอง ต่อให้เราหายากแค่ไหนอะ มัน มัน มันเห็นได้จริง ๆ อย่าง อย่างวันนั้นหนูก็นึกไป อย่างเงี้ย หนูอยากเห็น อย่างไปเมืองไทยเนาะ ซึ่งมันก็แปลกมาก หนูบอกว่าหนูอยากเห็นเลข หนึ่ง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  ทะเบียน รถ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนูจำไม่ได้ว่า หนึ่ง สาม ตัวหรือ หนึ่ง สี่ ตัว ปรากฏว่านั่งไปแป๊บเดียวอยู่ข้างหน้าเลย สอง คันน่ะ เลขทะเบียนรถอะค่ะ หนึ่ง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  สาม ตัวหรือ สี่ ตัวน่ะจำไม่ได้ เรา เราเล่นกับเขาอะค่ะ แปลก ๆ เดี๋ยวเขาก็จะส่องให้เราเองนะคะ แล้วก็จะโชว์ให้เราเห็นเอง อืม หลาย ๆ พี่ ๆ หลาย ๆ คนก็ลองเอาไป ลองเอาไปเล่นแล้วก็ ก็มันตรงตามที่นั้นเลยอะเนาะ ใช่ไหมคะ อืม โอเค ก็เนี่ยค่ะ วิธีที่ให้ไปนะคะ ทริก ทุกคนลองเล่นดู ลองใช้ดู รับรองว่าเชื่อมได้แน่นอนค่ะ อืม โอเค พี่นิ่มกับน้องฝน
ค่ะ
วันนี้ ใครมีคำถามอะไรไหมคะ?